งวด นะครับเมื่อนี้วันที่สิบยี่สิบนะพอ
ยี่สิบ
วันนี้วันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
นั่น
วันนี้ก็จะมาเบิ่ง แนวทางต่องวด ของพอเซนเฮียวงวดประจำ วันที่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งมีนา
ครับหนึ่งมีนาคมเนาะพอเนาะโอ้งวดวังหันเจ็บกันละนาว <laughs> โอ้สันดอก
เจ็บ เจ็บเจ็บ
แต่ว่าพ่อ แต่ว่าเลขชุดใหญ่ เลขชุดใหญ่ชุดเต็มงวด งวดที่ผ่านมาเนาะ เป็นงวดที่ ให้ว่าหลุดเนาะ
หลุดหลุด
ครับเป็นงวดที่หลุด
หลุด
โตเด่นโตเด่นเขาบ่
ตัวเด่นก็บ่เข้า
ตัวเด่นกับบ่เขาแต่ว่าหลักสิบนะมาดิ
สอง หลักสิบมา
ครับหลักสิบให้เก้าให้หนึ่งให้สี่
สิบบน งาน
ครับ ให้เก้าให้หนึ่งให้สี่หลักสิบบน นะครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ
โอ้บ่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
บ่น่าเชื่อ เนี่ย มึง
สี่กับหนึ่งบ่ไปใช้อยู่คิงนิ่งอยู่หม่องเก่าเนาะ
บ่น่าเชื่อนะ
ครับจากสี่หนึ่งหนึ่งแล้วมาเป็นสี่หนึ่งเจ็ด นะครับงวดนี้สิมาเป็นสี่หนึ่งแปดบ่ <laughs> บาทนี้พ่อ สายโจรเนาะ
อืม
สายโจรนี่ผมก็คิดอยู่ดิว่ามันหางวดติดแล้ว
มันหางวดแล้วเนาะ
ครับหางวดติด งวดนี้นี่จังไรก็ต้องระวังให้ดีผมก็
แม่นอยู่ดอก
เบาแจ้งไว้อยู่ดอก ว่างวดนี้ระวังดีๆเด้อ
ผมก็บอกอยู่มันหลายงวด
ครับ งวดที่หกเนี่ย แต่ว่าเสียว่าบ่เข่ากับเข่าอยู่ที่พอสองศูนย์
อืม
ไปออกสองตัวล่าง ออมสิน
นั่นแหละ
สองตรงสองงวดติดเลยพ่อ
ว่าแต่ ลูกไผ่ก็ได้อยู่เพราะว่าเขาไปซื้อพุ่นซื้อออมสิน
ครับออมสินแม่นบ่ครับ
งานเพราะว่านี่ช่วงสิบแปดนี่เด้
ครับ
เขาเห็นมันไปออกออมสินสิบแปด
งวดก่อนนั่นหนึ่งแปดไปออกออมสินเนาะ
งาน
เก้าหนึ่งอ่าบ่แม่นเก้าหนึ่งเอียงก็ล่ะ
ก็สองเก้า
สองเก้ามาออกรัฐบาล ครับบัดนี้งวดที่ผ่านมานี่ล่าสุดหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์นี่สองศูนย์ผ่านไปออกออมสิน
อืม
หนึ่งศูนย์ จักเสียไปไส <laughs>
มีแต่หนึ่งศูนย์บ่มี
ครับ มีแต่หนึ่งศูนย์บ่มีศูนย์ไปล่าง
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าโอ้เลขสองหางนี่ ถือว่าบ่น่าเสียใจเพราะเพราะว่ามันเลขหน่อยหางแหม
อืม
ในส่วนของเลขรับสายโจรเนาะ เดี๋ยวงวดนี้จังไดก็สิติดตามคือเก่าพอรับสายโจรนี่พลาดบ่ได้
เอาไหมเอาไหมงวดนี้เอาไหม
ครับ อย่าลืมว่ามาออมสินสองงวดติดแล้วเด้
นี่แหละนี่แหละ
ผมลุ้นอยู่ที่บัดนี้วันจะมาออมสินสามงวดติดบ่ <laughs> เอาบัดนี้เบิ่งงวดวันที่ หนึ่งมีนาเบิ่งดูพอเป็นยังไงบัดนี้สูตรเต็มเล่าเป็นยังไง
นี่แหละสูตรเต็มหนึ่งมีแน่
ครับ หนึ่งมีนาคม นะครับเนาะ เป็นสูตรเต็ม
ไม่ได้กินแล้วบ่
อ๋อ เอาบาทนี้ นี่เป็นเลขชุดสูตรเต็ม ของพ่อเซียนเฮียวครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับงวดนี้มีจักหางพอสามสิบหกคือเก่าปะ เจ็ดเจ็ดสองสี่สองเจ็ดสี่ยี่แปด
อีซ้ำเก่าล่ะ
สามห้าสามหกสามสิบเจ็ด
อืม
สามสิบเจ็ดหางครับผมนะครับ ให้ว่า หลังจากที่ ตอนนี้คือสองสองงวดเนาะเพราะว่าตัวนี้ปกติมันจะมาบน
แม่น
ให้ว่าดุดสองงวด
หลุดแล้วสองงวดแล้ว
ดุดแล้วสองงวดบาทนี้ปีหนึ่ง
<laughs>
ที่เคยเป็นมา
ปี
ปีหกห้านี่หลุดงวดเดียว
หลุดงวดเดียว แม่น
ปีหกห้าหลุดงวดเดียวครับปีหกหกเปิดหัวต้นปีมาหลุดสองงวดแล้ว
เออ
บาทนี้จากนี่ไปฮอดสิ้นปีบาทนี้เขาทุกงวด <laughs>
คิดว่าน่าจะเข้างวดนี้มันจังไดก็น่าจะเข้า
ครับ
ในความคิด
เออ
คิดว่าน่า
วันนี้น่าจะมาอยู่นะพ่อ
แม่น
คิดว่า เพราะว่าโดยปกติแล้วนี่ที่มันเคยหลุดนี่มันไม่เคยหลุดสองงวดติดจังซี่เด้ เท่าที่ผมติดตามมา
บ่เคย
สองงวดติดนี่บ่บ่บ่เคยเป็นนะครับ ให้ว่าเน้นไปที่บนนะครับเลขชุดเลขขั้วอ่าบางท่านก็อาจจะเอิ้นเลขขั้วเนาะ บางท่านอาจ
เลขแนม
ครับเลขขั้วเลขแนมเลขชุดครับให้เอาไปแนมแล้วก็คัดออกมาครับแต่ว่าพอจะเนี่ยคัดออกมาให้อยู่ที่ที่วงแดงๆเป็นตัวที่มีโอกาสมาสูงมันบ่พอ
อืม แม่น มาสูง
ครับมีศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม สอง สี่ แปด ห้า ศูนย์ หก แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า แปด เก้าและเก้า เจ็ด นะครับทั้งหมด สิบเอ็ดหาง นะครับคัดออกมาให้สิบเอ็ดหางครับถ้ามาบนคือมาตรงๆ
อืม
ถ้ามาบนคือมาตรงๆนะครับ ถ้ามาล่างก็มีโอกาสห้าสิบ ห้าสิบระวังจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับ
เอิ้นมากินข้าวไปกินข้าวแล้วก็ไป
ครับ มานี่เลขเด่นงวดนี้
สองเท่านี้พักกันเรียกว่าไปกินข้าว
งวดนี้เลขเด่นเนาะ
เอาแค่นี้มันตับหุ้งกับปิ้งไก่เท่านั้นแล้ว
มันยังน้อย อ๋อเอาบาทนี้นี่คือเลขเด่นครับผม เลขเด่นสำหรับเลขเด่น เด่นสี่รองแปด
อืม
นะครับสำหรับเลขชุดนี้ เด่นสี่รองแปดครับ นะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นบ่ว่าสิเป็นเลขเด่นเลขรอง บ่เข้าเนาะพอเนาะแม่นบ่
บ่เข้า เข้าแต่หลักสิบ
ครับเขาแต่หลักสิบนะครับเขาแต่หลักสิบพอเป็นงวดที่เพิ่งเคยเจอคือกันที่แบบว่าหลุดหลายๆแบบนี้
อืม
นะครับเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก
อืม
ครับ
หลุด
หลังจากหลุดหลายๆจังซี่ปุ๊บบาดนี้งวดนี้มานี่สิแตกบนแตกล่างแตกเทิงโตเด่นโตร่อง บ่จักพอ <laughs> ครับแมนแมน
ยังบ่รู้เนาะ นี่นี่ มันก็มีโอกาส
ครับ เอาเด่นสี่รองแปดนะครับเอาไปพิจารณาครับมืองวดนี้แปดมีโอกาสมาล่างบ่
แม่น
เบื้องสูตรนี้ครับปกติสูตรนี้นี่จะเป็นสูตร
สูตรล่าง
สูตรล่างนะครับโดยปกติจะมาล่างสองตัวเนี้ยมาหนึ่งตัว มาล่างนะครับระวังแปดกับสี่นี่
นี่นี่มันแล่นไปขึ้นบนเห็นบ่
มีงวดงวดที่ผ่านมามันแล่นขึ้นบนเนาะ
แม่น
งวดก่อนมันมาล่างงวดนี้แล่นขึ้นบน
อ่า
เนี่ย งวดวงหนึ่งนี่แล่นขึ้นบนครับได้หนึ่งกับสองหนึ่งผันขึ้นบนซะ งวดนี้มันสิกลับลงมาล่างคือเก่าบ่พอคิดว่า
น่าจะมาล่าง
น่าจะมาล่างแต่ว่าที่สำคัญนี่พ่อ ประเด็นสำคัญเลยนี่ แปดกับสี่นี่ มาชนตัวเลขเด่นบาทนี่เห็นบ่เด่นสี่รองแปดเห็นบ่
นี่นี่แล้วเนี่ยนะ
นี่เร่งโลดงวดนี้เร่งดีๆ
ระวังสองสองสองตัวนี่แหละ
นะครับ ครับ
เขาซื้อก็ซื้อสองหลักนี่นะ
ครับ ให้ว่า
ในกลุ่มใหญ่มีสองหลัก
แล้วก็ สี่กับแปดเนี่ย คิดว่ามาล่างตัวหนึ่ง
อืมเพราะว่ามันส้นกันหลายได้ส้นกัน
เพราะว่ามาเข้ากับสูตรนี้
ตาม เพื่อ ตามสูตรมันมันส้นกัน สี่เนี่ย
ใช่ละพ่อ
นี่ สี่ศูนย์ห้า บน สามสามเจ็ด
ตัวนี้ก็มีสี่มา
มัน
อันนี้ก็สี่มี
นี่
บ่ครับ
เออ
อันนี้ก็มีสี่
มันส้นกันไหม
ชนกันหลายสูตรนะว่าให้ว่าชนกันหลายสูตร
สามสามสูตรนะสี่เนี่ยส้น
ครับ ให้ว่านี่สี่งวดนี้นี่เด่นนะครับ
<laughs> ยังว่าตัวนี้มันเด่นเพิ่มอีกมัน
ครับ มาเขานี่เพิ่มอีกเด่นนี่
อืม
แต่ว่าโดยปกติแล้วเลขเด่นตัวเด่นตัวนี้ถ้ามานี่เท่าที่ผมติดตามมันมักจะมาบนตัวร่องมักจะมาล่าง
นั่น
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ล่องเบิงนะครับเด้อแปดกับสี่นี่คิดว่าน่าจะมาล่างตัวหนึ่ง บาทนี้หลังจากเขาได้เลขเด่นแล้วบาทนี้เขามาจับได้หนีแล้วพอเนาะ
ครับ
ครับมาจับได้หนีครับผม
อืม
นะครับตัวที่พ่อเซียนเหี้ยววงไห้เนี่ยคือจะเน้นไปทั้งบนครับ
ซื้อบนอย่างเดียวแหละเส้นเหี้ยวซื้อบนอย่างเดียว
ครับ นี่คือพ่อวงไว้คือตัวที่คิดว่าจะลงทุนในส่วนบนครับผม นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะจับล่างนี่ครับเอาเลขเด่นไปจับเบิงหลักสี่กับหลักแปดนี่จับไปคัดออกมาโลดนี่
อืม
นะครับอันไหนติดสี่อันไหนติดแปดลองคัดออกมาเบิงถ้าติดสี่กับติดแปดก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ
สี่เก้า
เอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด มันกลับน้ำ สิบกว่าหางครับ
มันเป็นตัวกลับเนี่ยจึงเก้าสี่สี่เก้าแปดสี่สี่แปดมันก็กลับในตัว
ครับ ครับ กลับในโตนะครับ
มันเป็นกลับในตัว
ให้ว่าเร่งเอาเฉพาะตัวที่มีอยู่ในนี้ครับผม โอ้วันนี้มีโอกาสแตกทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อ คิดว่าดิในสูตร เพราะว่าอย่างตีเพราะว่างวดหันมันมาทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่แน่บ่แน่งวดนะคือว่าว่ามันบ่แน่อยู่
เนาะ เอาบาทนี้โดยส่วนตัวพ่อเส้นเหี่ยวบาทนี้เอาถ้าจะเน้นเนี่ย คิดว่าจะเน้นตัวไหนครับ โดยส่วนตัวตอนนี้แล้วที่คิดคิดไว้ชอบโดยส่วนตัว จากจากสามหางก็ได้พ่อ
สอบ ส่วนตัวนี่คือแปดเก้านะ
แปดเก้านี่เนาะ
ครับแปดเก้ากับเจ็ดศูนย์สอบส่วนตัว
สองหาง แปดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่พ่อ
กับศูนย์หก
โอ้ว่าติดสี่ติดแปดได้ตัวนี้โอ้ติดแปดตัวเดียว
ศูนย์แปดก็ได้
อืมนี่คือชอบโดยส่วนตัว แปดเก้าวงกันนะไปก่อน ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์ใช่ละ เอา ตัววงทึบๆ ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับเนาะตัวที่พ่อชอบอ่าพ่อชอบส่วนตัวสามหางมีศูนย์หก เจ็ดศูนย์และแปดเก้า
อืม
นะครับที่พ่อเซียนเฮียวชอบโดยส่วนตัว ที่ติดตัวนี้ติดแปด มานี่เลขดับงวดต้องหันดับอยู่ป่ะ
บ่อยู่
ดับอยู่เนาะ
ดับอยู่แต่ล่างล่างดับ
ดับอยู่
เอาอยู่อยู่ล่าง
ครับ เอาอย่างไรก็สิให้คือเก่าหันละเป็นแนวทางเนาะ ดับบนหนึ่ง ดับล่างหามันบ่
แม่น
งวดต้องหันดับล่างอยู่เนาะแต่ว่าบนดับเจ็ดบ่อยู่เพิ่นบ่ครับ
ดับเจ็ดบ่อยู่
บนดับเจ็ดบ่อยู่งวดนี้บนดับหนึ่ง นะครับป้าผมคือมักเลขหนึ่งอยู่เนาะงวดนี้เนาะ
มากก็ซื้อ
ครับ
อันนี้มันแค่นั้นซื่อๆเนาะ
เป็นคือแค่แค่ว่าก็ไปตามสูตรนะพ่อเนาะ
เออบอกไปตามสูตรซื่อๆเขามักเขาก็ซื้อมันก็บ่จะกี่ตัวแล้วนะ
ครับเอาไปตามสูตร
หลักหนึ่งเขาจะมาได้มันมีสิบสี่เอาสิบหกกับสิบแปดนี่แหละเขาจะมา
หลักหนึ่งมีสี่สี่หางนี่พอเนี่ย
นั่นแหละ
หลักหนึ่งนี่ ตัวอื่นก็บ่เห็นติดหนึ่งจักอันเลยเห็นบ่
อืม
เห็นบ่ครับบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีเลยหนึ่งนี่มีแค่สี่นี่ถ้าผู้ใดมักหนึ่ง
คิดว่ามันจะดับอยู่หนึ่งเนี่ยนะ
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปด
มันหลายเทื่อแล้ว
หลายเทื่อแล้วอันบ่ครับ
หลายเทื่อแล้วแล้วเบิ่งว่าอย่างมัน
ครับ
มันจะเคลียร์แล้ว คิดว่ามันจะ
<laughs> มันมาดูติ
มันมาดูคิดว่าจะดับอยู่หนึ่งนี่คิดว่าจะไปละ
มันมาบ่อยเกินไปแล้วเนาะ สิบสามนี่ตัดทิ้งซะนี่
เออ
เหลือถ้าผู้ใดมักหนึ่งนี่สิมีแค่สามหางนี่นะครับเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามมีแค่นี้ ตัดทิ้งได้บ่พอตัวนี้
มีโอกาส
มีโอกาสมาบอกยังไง
มีโอกาสเพราะว่าสามกับมักอยู่คือกัน้
โอ สามก็มักอยู่คือกัน
มีโอกาส อืม มีโอกาสเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามีโอกาสเอียงมันจะมีโอกาสตกกลับ
ครับ ตัวกลับสามหนึ่งมันบอกว่า
นั่น
เอาอย่างไรก็ลองมาพิจารณาเบื้องตอนนี้ เรางวดนี้สายโจร เป็นตามา
โอ้ยังนั่น
แต่ว่ากระจะมาคือเรา
มอ
นะครับเนาะ
เออน่าจะมาอยู่
เอามานี่บทสรุปครับผม
พุ่นละช่วงช่วงนั้นพุ่นละ ช่วงมอมอ
ครับเอาไว้ใกล้ๆหวยออกค่อยว่ากันเนาะ
ประมาณเอ่อ ใกล้ๆประมาณจักสองสามมื้อค่อยนั่น
เดี๋ยวงวดนี้นี่ผมสิไป พิจารณาในส่วนไอ้ ออมสินเบิ่งอยู่ดอก <laughs> มาสองงวดติดแล้วแหม
นั่นแล้ว
น่าน่าสนใจได้พอเลขสองหางนี่
สนใจอยู่
ครับน่าสนใจน่าสนใจเลขสองหางแล้วว่ามันหลายหางดิเว้ย
เขามีขายออมสินเนี่ยโอ้ยว่าสิลองเบิ่งอยู่ว่าเมื่อกี้นี่ก็ได้ มันนั่น
ซื้อสลากออมสินบ่ครับ
แม่น
มันซื้อยากเนาะ
มันซื้อยาก
ครับ
เลย มีแต่ลูกไผ่เขาซื้อเขาซื้อในเว็บ
ครับ ครับ
เขาก็ได้อยู่
เอาบาดดีกะ มียังเพิ่มเติมอีกบ่ว่าหมดแล้วเนาะ
มันแล้วยังมันนั่น
อ่ะ อันนี้คือตองวดมีแค่นี้ก่อน
เออ
นะครับแต่ว่า
เอาไว้ หลักร้อยก็เอาไว้ก่อน
หลักร้อยก็เอาไว้ก่อน
หลักสิบก็เอาไว้ก่อน
หลักร้อยกับหลักสิบเอาไว้ก่อนนะครับ
ถ้าพร้อม เลขรับสายโจร
ครับแล้วก็เลขรับสายโจรนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็เลขรับสายโจร
แม่นเพราะว่า
นะครับเลขรับเลขดับเดี๋ยวผมไม่ได้เขียนไว้ลงให้ลงลงไว้ให้นะครับเนาะเลขดับกะ บนดับหนึ่งล่างดับห้า เบาสู้ฟัง นะครับ เอาบทสรุปพ่อเชียนเฮียวงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมบนเด่นเอ้ยไม่มันเด่นสี่รองแปดไปได้ทั้งบนและล่างนะครับเด่นสี่รองแปดครับผมงวดนี้เลขเด่นกับเลขร่องนี่จับตาไว้ดีๆเพราะมันไปชนกับสูตรพอดีเลย นะครับสี่นี่เด่นอีหลีตามสูตรนะครับแปดนี่ก็ถือว่า เด่นขึ้นกัน นะครับกับไปชนสูตรคำนวณ อ่าสองตัวมาตัวล่าง นะครับสองตัวมาตัวล่างนี่มันสิมีสี่กับแปดนี่
อืม มันมาส้นกันพอดีเลย
นะครับ ครับชนกันพอดีเป๊ะเลยนี่สิกอดข้อกันมาซะกับบ่อยาก <laughs>
บ่แน่ มันก็อยู่ในกลุ่มใหญ่นี่คือเขามันกอดข้อกันมากกว่านี้บ่
ครับ นี่แปดสี่ก็มีครับผมสี่แปดก็มีพร้อมนี่
เออ
เออหยุดนี่
มันหนีบ่รอดอ่ะนะ
ครับสองสีนี้บอลอดแล้วน้องงวดนี่ขังไว้คือไกลหน่อยนะ <laughs> มานี่ในส่วนของเลขชุดเต็มนะครับกะเดี๋ยวจะไปอ่านสู่ฟังครับให้เอาไว้พิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะแต่ว่าตัวที่วอเซนเฮียวคัดเด่นออกมาให้ก็คือ ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองเก้า สามสอง สี่แปด ห้าศูนย์ หกแปด เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็เก้าเจ็ดครับผมแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือตัวเน้นเน้นให้สามหางที่ว่าชอบส่วนตัวของพ่อเซียนเฮียวมีศูนย์หก เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดเก้าครับที่วงทึบๆค่อนข้างที่จะทึบนั่นแหละ
อืม
ครบจบ <laughs> อ่าเดี๋ยวจังไดกะกลางงวดเนาะพ่อเนาะเฮาก็จังค่อยมา
พุ่นล่ะกะว่ามันเหลือจักสามมื้อขอค่อยมาเพราะว่า
ครับ
มันยังก็สิติดตามจังซี่นะติดตามผู้อยู่พุ่นก็สิติดตามบ่ทิ่มเด้อ
ครับผม ครับผู้ที่เพิ่นให้ไอ้สายโจรมานี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็บ่ทิ่มเราคือเก่าเพราะว่า
ครับ โอ้ยก็บ่เทียมเนาะให้ว่างวดถึงงวดนี้จะหลุดก็ หลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ไปเพราะว่ามันยังไปออกออมสินอยู่
มันแล้วก็สิบ่ทิ่มน่ะมันมีโอกาส
ครับทิ้งบ่ได้ครับมีโอกาส เอาบัดนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ที่รบกวนพ่อซ้ำนี้ครับผมจังไดก็ขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับ
บ เอาพ่อให้ถ่ายรูปจักหน่อยนะ